สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านพบกันเช่นเคย วันนี้มีเหรียญเงินนำเสนอ ด้านหน้าจะเป็นภาพประธานาธิบดี George Washingtan ด้านบนจะมีข้อความเขียนว่า Liberty ข้อความถัดมา In God We Trust ด้านล่างก็จะเป็นปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญนี้เป็นเหรียญเงินนะครับ ใครมีเหรียญเงินแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ให้ราคาสูง ถ้าใครมีสภาพ ยู เอ็น ซี ให้ราคาพิเศษติดต่อมาได้เลยนะครับ อ่า ผู้ชมเรามาเรียนรู้ภาษาบนเหรียญ จอร์จ วอชิงตันครับ ที่เขียนคำว่า Liberty Liberty นะ Liberty คนไทยอ่านกัน Liberty นะ ชัดเจนนะ Liberty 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 อ่า ภาษาอังกฤษอ่าน Liberty แต่คนไทยจะอ่านมักจะอ่านคำว่า Liberty นี่ชัดไง อย่าง In God we trust หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับ Liberty ซึ่งแปลว่าเสรีนะครับ แปลว่าเสรี เสรี เสรีภาพนะครับ เสรีภาพ อ่าแล้ว in in God we trust ล่ะ in God we trust ก็หมายความว่าในพระเจ้าเราวางใจนะ ในพระเจ้าเราวางใจ เราเชื่อในพระเจ้า นี่คือด้านหน้าของเหรียญ George Washington นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษและภาษาละติน อ่า ส่วนมากคนไทยมักจะเรียกคำว่าภาษาลาตินใช่ไหม คุณพูดภาษาลาตินได้ไหมผิดนะ ต้องใช้คำว่าภาษาละตินนะ ละติน ละตินไม่ใช่ลาตินนะ อ่า เรามาเรียนรู้กันนะ อ่า บางครั้งนี่ผมพิมพ์เข้ามาใน Google ใช่ไหม เข้าไปใน Google นะ ไม่ใช่ Google นะ คนไทยจะเรียก Google นะ อ่า มันคือคำง่ายๆครับ แต่ Google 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 เข้าไปใน Google นะ แต่พูดนี้มันเหมือนกระแดะนะ ใช่ไหมเราเราก็พูดว่าเข้าไปใน Google ใช่ไหมอ่า อยากรู้เข้าไปใน Google เนี่ยนะ Google ถ้าเราพูดว่า เอ้ย อยากรู้เข้ามาใน Google อ่ะ มันดูตลกนะ <laughs> ผู้ชมอย่าว่ากันนะ อ่า มาเรียนรู้กันแบบนี้ ต้องเข้าใจแบบนี้นะ อ่า อ่า เป็นภาษาลาตินนะครับ เอ่อ พูดผิดแล้ว <laughs> นี่เราเราเราติดปากของเราไง <laughs> เราพูดเป็นภาษาลาตินว่างั้นไม่ใช่นะ เราจะต้องเปลี่ยนใหม่ให้เป็นภาษาละตินนะฮะ ภาษาละตินเนี่ยแปลว่า e plu e pluribus e pluribus e pluribus unum e pluribus unum นี่อ่านเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่า ถ้าเป็นภาษาละตินล่ะ อ่า ภาษาละตินก็ อ่า e e pluribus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  Roma นะ e pluribus e pluribus Roma นะ นี่คือภาษาละตินนะครับ e pluribus Roma อ่า ต้องขออภัยด้วยนะ นี่คือแกะ แกะอ่านนะครับ เราไม่ได้ฝึกฝนมาก่อนเหมือนนักข่าวนะ ถ้านักข่าวเขาจะโอ้โหพูดต่อยหอยเลยนะ พูดไปพูดพูดพลาดพูดพลาดเลย นี่คือเขาคล่องไง การพูดคล่องแคล่วนะ ในการพูดนะ อ่า นะครับ แต่เราแบบคนธรรมดาสามัญ เราพูดแบบสดๆนะ เราคุยกันแบบซึ่งๆหน้า อ่า อย่างเช่น อ่า ขอย้ำนะครับ คือว่า e pluribus unum นี่ภาษาอังกฤษนะ อ่า ให้อ่านเร็วนะก็ e pluribus unum ฮะ e pluribus unum ฮะ นี่คือภาษาอังกฤษนะครับ อ่า อ่าแล้วภาษาไทยอ่านล่ะอ่าภาษาไทยก็จะอ่าน e pluribus unum e plu e plu e pluribus unum นี่คือภาษาไทยเราอ่านนะอ่า e pluribus unum อ่านี่คือภาษาอังกฤษ นะครับแล้วภาษา ละตินล่ะอ่าภาษาละตินก็ e plu e pluribus e pluribus Roma นะ e bu e e bu e bu e pluribu e pluribus e pluribus Roma e pluribus Roma นี่คือภาษาละติน เอขอถามผู้ชมหน่อยนะครับ การพูดภาษาต่างประเทศ ผู้ชมมีความรู้สึกว่าเจ็บกกลิ้นไหม เจ็บไหมครับผู้ชม ไม่ต้องอะไรมากมายครับขณะผู้ชมฟังอยู่ทางบ้านนะยังมีความรู้สึกว่าปวดหู ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมไว้พบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ